เขาบอกชื่อเรามาไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่ยืมเงินไปเติมเกมเหมือนกัน
หรือว่า เราโดนหลอกตามนี้ครับรออะไร
เราโดนหลอก
ควีนทูป
ช่วยเราด้วย
อาควีนลูก นี่เงินค่าขนมอาทิตย์นี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกันค่ะ จำกฎของเราได้ไหม
ถ้าใช้หมดก็คือ
ก็คือหมดค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกจะขอเพิ่มไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใช้ให้ประหยัดด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝนตกไม่มีใครออกมาเล่นเลยอ่ะ นั่งกินขนมดีกว่า เอิมสวัสดีค่ะ พี่เพิ่งย้ายมาใหม่เหรอคะ หนูไม่เคยเห็นพี่มานั่งที่สนามเลย หนูชื่อควีนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จัก
ดีจ้าควีน พี่ชื่อเพชรนะ พี่เพิ่งย้ายมาจากต่างจังหวัดได้สองสามอาทิตย์เอง พี่ออกมาที่สนามเด็กเล่นก็เผื่อว่าจะได้เจอเพื่อนบ้าง โชคดีจังที่ได้เจอควีน พี่ขอไปนั่งด้วยคนนะ
ได้เลยค่ะ อืมกินขนมด้วยกันไหมคะ ค่ะ แล้วพี่เพชรย้ายมาเรียนโรงเรียนไหนอะคะ
พี่ยังไม่ได้สมัครเข้าโรงเรียนไหนเลย เพราะว่าแม่พี่ไม่มีเงินให้เข้าเรียนน่ะ
อ้าวเหรอคะ
แล้วควีนล่ะ เรียนที่ไหน
อ๋อ หนูเรียนโรงเรียนหน้าหมู่บ้านนี่เองค่ะ สะดวก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องตื่นเช้าก็ได้ค่ะ สามนาทีก็ถึง
โหนั่นมันโรงเรียนคนรวยเลยนี่นะ บ้านควีนต้องรวยมากแน่
เออไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ว่าแม่หนูอะหาตังค์เก่งมาก
ๆ คอแห้งจัง
อ๋อ เราแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำให้ฉลองที่เราเป็นเพื่อนใหม่กันวันแรก
เด็กคนนี้บ้านรวยซะด้วย เสร็จแล้ว
Five minutes later.
นี่ค่ะพี่เพชรน้ำ ขอบคุณค่ะ อืม ดีใจจัง ได้เพื่อนใหม่ด้วย
พี่ก็ดีใจเหมือนกันควีน ขอบคุณนะ ควีนเล่นเกมนี้ป่ะ ไฟฟรี
อ๋อ เล่นค่ะ เกมเนี้ย เกมโปรดหนูเลย มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะ
อืม มามาเล่นกัน
เอิมขอไอดีพี่เพชรหน่อยค่ะ
ได้อ่ะเนี่ย
โอเคค่ะ มีตี้หนึ่ง
เฮ้ยพี่พี่ยิงแล้วล้มแล้วตัวหนึ่ง
ปรืด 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 โอ้ยล้มล้ม
หัวแตก โอ้ย
พี่เพชร พี่เพชร พี่เพชร
โอ้ไม
โอ้
่
อะไรอะพี่เพชร ไม่มาชุบหนูเลย
โอ้ก็ตัวละครพี่มันกากอะไม่มี skin ปืนอะไรเลยอะแล้วพี่จะช่วยควีนได้ยังไงเล่า
แล้วพี่เพชรไม่เติมเกมเหรอคะ ถ้าพี่เพชรเติมเราจะได้มีตัวละครเจ๋งๆ จะได้เล่นได้สนุกไง
โหควีนพี่ไม่มีตังค์เติมเกมหรอกขนาดขนมมาพี่ยังไม่มีตังค์ซื้อเลย
โห
งั้นเอางี้ไหมล่ะพี่ขอยืมตังค์ควีนเติมเกมหน่อยดิ
อืม
เราจะได้เอามาเล่นเกมสนุกๆกันมากขึ้นไง
อ๋อ ก็ได้ค่ะ เออ ต้องเติมเท่าไหร่คะ
สามร้อยไปเลยควีนสามร้อยเลยจะได้คุ้มไง
อ๋อ โอเค โอเค
เออควีนแต่วันนี้คงไม่ทันแล้วอ่ะเพราะว่าพี่จะต้องกลับไปช่วยงานแม่อ่ะงั้นไว้เป็นพรุ่งนี้นะกันนะ
เอิม เอิมได้ค่ะ งั้นมาเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตรงนี้ที่เดิมเวลาเดิมนะคะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกัน
เฮ้ย สงสัยพี่เพชรน่าจะกำลังมาแล้วแหละ
Later.
หรือว่าพี่เพชรน่าจะมาไม่ได้ งั้นเรากลับก่อนก็แล้วกัน อ้าว นั่นไงพี่เพชร ก็ปล่อยให้เรารอตั้งนาน พี่เพชร พี่คิว อ้าว พี่เพชรหายไปไหนแล้วอ่ะ
ใครนะ
พี่เพชร
พี่เพชรมั่วแล้วเขาชื่อแพตตี้คนนั้นน่ะ
เขาชื่อเพชร อ่ะ ถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวเรียกเขามาแล้วถามเขาเลยว่าเขาชื่ออะไร เนี่ย วันนี้เราน่าจะเล่นเกมกัน พี่เพชรอะเล่นเก่งกว่าพี่คิวเยอะ แต่ว่าน่าสงสารนะ พี่เขาไม่มีเงิน หนูก็เลยให้พี่เพชรยืมตังค์ไปเติมเกมสามร้อย
เดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะยืมเงินไปสามร้อยเติมเกมแปลกตรงไหน
เขาบอกชื่อเรามาไม่เหมือนกัน
ใช่
แต่ยืมเงินไปเติมเกมเหมือนกัน
หรือว่า อะไร
อะไรอะไรอะไรวะอะไร
อะหรือว่า เราโดนหลอกตามนี้ครับรออะไร
เราโดนหลอก โอ้ควีนทำไมไม่โผล่ให้มาเร็วกว่านี้พี่เสียเงินไปสามร้อยเลยเห็นไหมเนี่ย
เอ้าแล้วใครจะไปคิดเราว่าพี่คิวจะเชื่อคนง่ายขนาดเนี้ย
โหไม่ต้องพูดเลยเราก็เพิ่งโดนเขาหลอกเหมือนกันแน่
แต่หนูก็คิดดีแล้วนะก่อนที่จะให้ตังค์ใครอ่ะ
ว่าเหรอควีนนี่คิดดีแล้วเหรอ
เอ้าอย่าเพิ่งเถียงกันได้ไหมเราไปตามหาพี่เพชรกันดีกว่า
เขาชื่อแพตตี้เว้ย
เขาชื่อเพชร
แพตตี้
ว้าย เฮ้ยทำไงดีอ่ะ ไม่น่าเลย ไม่น่าหลงเชื่อเขาเลยอ่ะ แล้วอาทิตย์นี้เราจะเอาเงินที่ไหนกินขนมเนี่ย ลองไปขอเพิ่มดีกว่า อันนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย มาอ้อนแบบนี้จะเอาอะไรอีก จะขออะไร
อาทิตย์นี้ลูกขอเพิ่มเงินสองร้อยได้ไหมคะ ส่วนอาทิตย์หน้าก็เอาเหมือนเดิมค่ะ
อะไรกันนะควีน ปกติหมามีก็ให้เท่านี้ทำไมถึงมาขอเพิ่มมา อย่าบอกนะ ว่าควีนเอาเงินไปใช้หมดแล้วอะ
เออมามีไม่ใช่ค่ะ คือว่า
พี่ขอไปนั่งด้วยคนนะ เด็กคนนี้บ้านรวยซะด้วย เสร็จแล้ว
แล้วพี่เพชรไม่เติมเกมเหรอคะ ถ้าพี่เพชรเติมเราจะได้มีตัวละครเจ๋งๆ จะได้เล่นได้สนุกไง
พี่ขอยืมตังควีนเติมเกมหน่อยดิ
ก็ได้ค่ะ
ฮะ ควีน
อืม
ได้ไงกันน่ะ ควีนเอาเงินไปให้คนที่ควีนเพิ่งจะรู้จักเนี่ยนะ แล้วควีนไว้ใจเขาได้แค่ไหนอะลูก
ไม่ได้ให้ค่ะลูกค้าเคยยืม
จะให้ยืมหรือให้เขามันก็เหมือนกันนะลูก แล้วควีนคิดเหรอว่าควีนจะได้เงินคืนน่ะ
เออมีลูกขอโทษค่ะ
ได้ควีนขอโทษใช่ไหม มามีก็จะให้โทษควีน
ไม่ใช่โทษแบบนั้น
มามีจะลงโทษควีน อาทิตย์นี้ควีนจะไม่มีเงินกินขนม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่โทษฐานที่ควีนอะไปเชื่อแล้วก็ไปไว้ใจใครก็ไม่รู้อะ
ไม่เอา
ไม่
มามี
พอไม่คุยแล้วจบพอ
ไม่เอา เอาโห อ้าวพี่เพชร
มานั่งนานแล้วเหรอควีน
ก็มาสักแป๊บแล้วค่ะ
อืม
พี่เพชรมีอะไรหรือเปล่าคะ
อืมอ่ะพี่เอาเงินมาคืน พี่คิดว่าสามร้อยมันไม่คุ้มเลยกับมิตรภาพของเรา เรากลับมาเป็นเพื่อนกันนะ พี่ขอโทษ
ได้สิคะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันปะ